ครับก็สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุคนนะครับมื้อนี้ก็พบกับหนุ่มเจตอีกหนึ่งคลิปครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีโอกาสร่วมกับทีมผู้นำนะครับ ผมก็ได้มาแจกของให้พี่น้องเขาที่ว่ากักตัวเป็นไอ จากสถานการณ์โควิดนะครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านแล้วก็ขอบคุณพี่น้องเขาทุกทุกคนนะครับ ที่ซอยร่วมบริจาคเป็นเงินก็ดีเป็นสิ่งของก็ดีนะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสมาแจกให้พี่ให้น้องเขาถึงหน้าบ้านนะครับ นี่ก็เป็นทีมงานผู้นำพี่น้ำทีมงานอสมกับทั้งผู้ใหญ่บ้านนะครับ
จ้าใครมา
ครับผม
ไปแล้วยี่สิบใบ
ยังหวาน
กับพี่น้องมาเท่ากับบ่เคยถิ่มบ่เคยปากันนะครับ ผม กับมีหยังกับซอยเหลือกันไปในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วก็
เอาชุดนั้นมาด้วย
ก็ต้องดูแลกันไปนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ หนุ่มเจก็อยู่
มันก็เลยอันที่เราเนี่ย
บ้านห้วยไข่ตำบลวังน้ำขาวอำเภอบ้านด่านหนองหอยจังหวัดสุโขทัยนะครับ พี่น้อง
หมู่เก่าหมู่เก่า
หมู่เก้านะครับ
สิพ่นไป
อันนี้ก็
มองไปเดี๋ยวดึงให้
เป็นบรรยากาศการมอบครับ
เอามาเขา
เอาก็สิแจกแค่
นี่ครับ
ให้นั่นน่ะให้ช่วยน่ะ
บ้านลงโอยจะเป็นใหญ่
เขาน้ำเขาเลย
อ่าเดี๋ยวลองชมไปน้ำกันครับผม เดี๋ยวรวมถ่ายรูปกับเพื่อนกัน นี่ก็เป็นหลังแรกนะครับ ผมได้ก็ขอบคุณพี่น้องเขาสุภูสุขคนนะครับ ที่ว่ามีน้ำใจก็จะ ตอนนี้ก็ได้มอบให้ครับพี่น้องเขาที่กักตัวจากสถานการณ์โควิดนะครับ นี่ก็เป็นหลังแรกนะครับ ผม
คนไหนบ้าง
นี่ก็เป็นของของในรถนะครับ มาทำกันสามคันนะครับคันหนึ่งคันข้างหน้านะครับ แล้วก็คันหนึ่งคันข้างหลังนะครับ ผม นี่ก็อีกหลังหนึ่งนะครับ พี่น้องอีกหนึ่งหลังนะครับ นี่
พบมันที่หาหลวงพ่อกับตัวเลย
พี่น้องบ้านเขาอยู่ทั้งไกลทั้งไกลกับเบิ้งเอาครับ พี่น้องฮักกันแก่นกันที่เก่านะครับ นี่
เอาพ่อเอาอะไรมั้ง ไม่ไทยปะ
โต๊ะไทยอีกว่าไทย
เอ้ย
เอาเอาสมอ
ไทยทรงหมอ
เอาส่งหมอไหม
นี่ก็เป็นพี่น้องเขาอีก บ้านละอีกหลังนึงนะครับ ตอนนี้หมู่เก้าเขาก็กักตัวอยู่ทั้งเบิดสามสิบสองครัวเรือนนะครับ แล้วก็มีผู้ป่วยรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลก็มีนะครับ พี่น้อง
กรรมการหมู่บ้านอสม นอนหลับดีอ้วนขึ้น
นี่ก็ทางผู้ใหญ่บ้านพ่อใหญ่ยุทธครับ นี่ก็ทางเอาหน้าครับ
เขามาจับของเขามาจับของ เออเจ้าของเขามาจับของ
ตรงมา
หนึ่ง สอง
สาม
ครับพี่น้องก็มานี่ก็ อีกเป็นหลังที่สามนะครับ ผม ครับทีมงานผู้นำกับทีมงานอสมนะครับ ทีมงานผู้ช่วย
กินข้าว
เยี่ยมกันให้กำลังใจกันนะครับ ผม นี่ครับ
ให้เพิ่น
น้ำก็อุ้มเอาก็ได้จ้ะ
ถือเอา
รับเข้าไป
ยืนห่างกันเล็กน้อยไปยืนใกล้กัน
อสมกันเนาะ
ยืนห่างกัน
อันนี้บ้านอสมเองนะคะเด้อบอกได้ไหม
อ๋ออ๋อ
อสมกักตัวนะคะ
อสมกักตัวครับ
เออ
บ่ว่าจะเป็นอสมบ่ว่าไปถ้ายุคกุ้มเสื้อก็ต้องกักตัวครับพี่น้อง
แมน
<laughs> ถ้าพี่น้องก็เดินทางกันไปหลังต่อไปนะครับหมู่เก่าห้อกับมีทั้งเบิดสามสิบหลังคาเรือนนะครับ ที่ว่ากักตัวอยู่ตอนนี้นะครับผม นี่ก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับพี่น้องในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว เพื่อนก็มีความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับว่ากักตัวอยู่บ้านทางเขาพี่น้องที่บ่ได้กักตัวก็ มีของหยังก็เอามาเยอะฝากมาต้อนกันนะครับ ก็ต้องขอบใจทั้งทีมผู้นำแล้วก็ทั้งอบตวังนางผาวนะครับทั้งร้องทั้งหยัง แล้วก็ทั้งเออ พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะครับโอนเงินมารวมกัน นี่ก็จัดหาสื่อของเสียอย่างมาตอนนี้น้ำเจกครับรถอยู่ครับพี่น้อง นี่ก็เป็นในหมู่บ้านนะครับ ยังไงเดี๋ยวลองติดตามกันเบิ่งนะครับพี่น้องกับอีกหลังนึงนะครับผมก็ได้มามอบให้พี่น้องเขานะครับนี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับพี่น้องครับ ทางทีมงานนะครับผม นี่ อันนี้ก็กำลังมอบให้พี่ให้น้องเขาอยู่
เอาไม่ได้น้ำโอ้คุณก็ถืออยู่
นี่ครับ อ่าเดี๋ยวน้ำกำลังมาครับผม เนี่ยติดตามกันเบิ่งนะครับพี่น้อง
ไปถ่ายรูปกันไหมค่ะ
อสมเข้าเลย
นี่ก็เป็นบรรยากาศ มอบของให้พี่น้องเขานะครับผม
ไปไปช่วยเขาไปได้ไหม
อู้ชัดมากเลยดูดิกล้องเจ้าน่ะ
เอาทั้งท้ายลูกไปทางไหนเนี่ย
จะติดตามเบิ้งน้ำกันครับ บรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับ เพื่อพี่น้องเขาทางไกลทางไกล เบิ้งบรรยากาศเอานะครับเบิ้งครอบครัวเจ้าของเอาเด้อ ผู้ใดอยู่ทางไกล
เราประมาณเขามาตรวจย้ำเขามีรายชื่อมาให้
ใกล้จะครบกำหนดยังเนี่ย
รายชื่อมันอยู่กับยายอุดอ่ะหมอเขาส่งเขารายยายอุด
อืม
มื้อนี้ไปตรวจแค่หาคนเอง
มาหาคนมา
ก็กับชุด
นี่ครับพี่น้อง
เดียวกันนะชุดงานแต่งนะ
ยังติดตามเพื่อนน้ำกันครับผม ครับพี่น้อง เดินทางไปเยี่ยมพี่น้องเขาบ้านหลังต่อไปนะครับผม ห่วงใยกันคือเก่าครับพี่น้องครับ ไป ครับพี่น้องกับบรรยากาศกันยังแจกกันอยู่ครับเนาะ
ออกเครื่องบวกเครื่องลบ
ออกมาไม่แตก หลังนี่ต่อกันเนาะ
เฮ็ดกินเห็นเบิดช่วงกักตัวว่าเป็นฮอดมือสุดกักตัวเราไปขายให้ร้านค้ายายทองมาเลยเด้อ ครับพี่น้องเดินทางหลังต่อไปครับผม แล้วก็ เดี๋ยวหมองสุดท้ายน้ำเจดอยู่ในรถน้ำเจดก็จะเอาไปให้ถวายทางพระคุณเจ้านะครับ ไปให้ทางพระพระคุณเจ้าเพิ่นนะครับ ครับพี่น้องก็เดินทางมาช่วง อีกหลังปลายหลังแล้วครับพี่น้องผ่านมาเนี่ย มีพิเศษ บ้านนี้มีมีมีพิเศษครับ
อันนี้อันนี้เอาไว้ให้กรรมการกิน
เอาหายไปแล้ว หายไปแล้ว
เอาไว้ให้กรรมการควบคุมโรคกิน
เห็นไหม
กับพี่กับพี่เราคุ้มโลกคุณอยู่
เฮ้ยคุมโรค
ครับพี่น้องนี่ก็ ทางลูกซ้ายของพ่อดาบ้านนั่นนี่ก็กับ กับเมียเพิ่นก็ครับตอนนี้กักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนะครับแต่ว่า ทางครอบครัวกับบ่ติดครับตอนนี้ก็ อยู่ในระหว่างกักตัวอยู่ครับผม
หอมหอมกับอรุณ
โอ้โหมะม่วง บ้านนี้เขาเจ้ามีบักม่วงครับ บ้านเจ๊ทองซื้อเฟซเพิ่นเจใหญ่ครับผม นี่บักม่วงเพิ่นโอ้โห
อีกคนนึงก็ท้องนี่ครบอีกคนน้อยนึง
ครับพี่น้อง
หมกม่วงก็ร้อน
ชมไปน้ำกันครับผม ครับพี่น้องตอนนี้ก็แจกทางพี่น้องในบ้านเฮาเบิดแล้วครับตอนนี้ก็เขามาแจกทางพระคุณเจ้าแล้วครับเอามาไอ้บ่แม่นแจกพี่น้องโทษทีครับเอามาถวายให้ทางพระคุณเจ้าแล้วครับ เพราะว่าทางพระคุณเจ้าทางวัดบ้านห้วยไข่เฮาก็บ่ได้ออก บิณฑบาตนะครับผม ก็บ่ได้ออกบิณฑบาตหลายมื้อแล้ว อย่างตอนเช้าที่ชาวบ้านเอามาพี่น้องเขาเอามาก็เอามาถวายอยู่กุฏิ ของไผของท่านนะครับผม ของแต่ละองค์นะครับ นี่ก็ ออกมาทางวัดพี่น้อง เอามาถวายกับทางพระคุณเจ้านะครับ ยังเด็กลองติดตามบนนะครับผมอ่าจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วครับมันก็ไปแจกพี่แจกน้องเขามาสามสิบสามสามประมาณสามสิบสองหลังคาเรือนนะครับที่กักตัว นี่แล้วก็แวะกุฏิ ไอ้ พระอาจารย์วัดนะครับ เดี๋ยวเจียจะหาหมองจอดรถกัน ถอยขึ้นได้ไหมแล้วเอา
ไปได้บ่คนเลี้ยวเข้าไปไป
ได้อยู่
คนเลี้ยวขึ้นไปหน่อย
เอาเอาได้อยู่
ให้ถอยจังหน่อย
เอา
มาถ่ายเปิด
อืม
ของอยู่ขั้นใดหลายขั้นนี้ ก็ เดี๋ยวค่อยจะลงมา
โอ้มาเห็นก่อน
วัดเด้อค่ะเด้อ พอเท่ากับย่างด้วยกันค่ะผม
ครับพี่น้องตอนนี้ก็มาจอด ทางกุฏิพระอาจารย์นะครับ นี่ก็เป็นทางวัดบ้านห้วยไข่นะครับพอดีทางพัด พระอาจารย์เขาได้ออกบิณฑบาตนะครับ นี่ก็เอามาถวายกับทางพระคุณเจ้าเขานะครับทางวัดบ้านห้วยไข่ภูทองนะครับ ตำบลวังน้ำขาวอำเภอบาดาลหอยจังหวัดสุโขทัยนะครับผม ครับพี่น้องตอนนี้ก็ถวายพระคุณเจ้านะครับผมนี่ มาถวายพระคุณเจ้านะครับผม
ศูนย์นะเพราะว่านับ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดโอ้ยี่สิบ
เพิ่นให้เราเลยเพิ่นให้เลข
<laughs> นี่ก็เซต เซตเบิร์ทุกจุดครับของมือนี้นะครับเซตเบิร์ทุกจุด เซตเบิร์ทุกจุดแล้วครับพี่น้องยังไงก็น้ำเจก็จะขอลาพี่และน้องเขาไปก่อนนะครับยังไงก็ขอให้พี่น้องเขาสุขสุขคนมีแต่ความสุข ความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ทั้งคนที่ป่วยกับคนที่บ่ป่วยครับก็ได้ก็รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้นุ่มเจดกับลาพี่และน้องครับไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ